ให้แต่ไม่พังลงมาก็ดีแล้ว ยังไงยังไงเอายังเอายัง
พี่พันธุ์ไปไหนพี่พันธุ์
เอาไงคู่ช่างพลยาออกเขามาเร็ว เอาเว้ย ราคาจะยังไม่มาจนกว่ารถจะมาจอดนะฮะตอนนี้
ข้างหน้ากระชับเวลาหน่อยครับด้านหลังรอนานแล้วครับกระชับเวลาหน่อยครับ
เอาเร็วครับเร็ว รถมันติดจริงๆนะวันนี้
ยังไงยังไง ด้านหน้ากระชับเวลาหน่อยนะครับด้านหลังเยอะแล้วครับ
อ้าวชิบหายแล้ว แต่เอาครับป่ะ เฮ้ยรถออฟเขามาเร็วนะฝั่งออฟเขาเร็วแจ้งมาแล้วว่าคัดลื่นนะครับ แต่เอาครับยังสู้อยู่นะครับฝั่งออฟ โอ้โห ฝั่งออฟเขามาเร็วนะครับเมื่อกี้เอาไปทิ้งไม้มาทำลื่นนะครับ แต่สู้ครับ ออฟบอกรับปากไปแล้วต้องวิ่งแล้ว เดี๋ยวยางอย่างนี้ก็ burn อีกเหรอ โอ้โห
เอาเข้าลายเลยครับเข้าลายเลยครับไม่ต้องมีลายเยอะครับเดินหน้าเข้าลายเลยครับ
เมื่อกี้ท่อขาดเลยครับ
เข้าลายเลยครับไม่ต้อง
เอาเร็วข้างหลังติดครับ
เข้าลายครับเลยครับเข้าเลยครับปล่อยรถเลย
พร้อม
เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามา ก็จะเบิร์นยางนั่นแหละข้างหลังไม่ต้องวิ่งกันละ
ไม่ต้องเปิดนะครับเปิดหน้ายางมาจากใต้กระโปรงแล้วเอาเลย
คุณรู้ว่า แข่งกันเช็คหน้ายางแข่งกันเบิร์นยางให้ก็ไม่รู้
เปิดหน้ายางเข้ามาแล้วเอาเลยนะครับ
เอาดูครับดูนะครับหมอละไปไป เดินไปเดินหน้ามาเดินหน้ามา
ไหลออกมาครับ
เข้าเข้าหนักเลยครับขอแล้วเข้าหนักเลยไม่ต้องเช็คหน้ายางเดินแล้วด้านหลังรอนานครับมาเลย ไม่ต้องเช็คเยอะนะเดินหน้าเข้ามา เอาปล่อยรถเลย เดินหน้ามาเข้าไปเลย ด้านหลังรอนานแล้วพยายามเดินหน้ามา ฮะ ไม่มี มาทำต่อไปเดินหน้ามา
เฮ้ย รถตู้เจมไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเจมว่ามีรถตู้ด้วย
กระชับเวลาด้วยนะครับเพื่อนรออยู่เยอะนะครับกระชับเวลาด้วยนะครับ
ทะเบียน ตรงไหน ศาลพระภูมิเหรอ
เข้าตำแหน่งเลยครับรอสัญญาณครับ
โทษนะฝั่งนู้นด้วย ลีโว่สีขาวก็ขอพึ่งพลทหารครับสี่ห้าสี่ห้านครปฐมครับรบกวนขยับรถให้นิดนึงครับ อิวเซฟครับกอไก่ทหารครับหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดเพชรบุรีครับรบกวนขยับรถให้ด้วยครับ
ให้สัญญาณเลย
อีกคันหนึ่งไม่มีทะเบียนหน้าหลังนะฮะรบกวนขยับรถให้ด้วยนะครับ
รถเถื่อนครับ
ฮอนด้าแจ๊สครับเจ็ดกอไก่ขอไข่สี่แปดแปดแปดกรุงเทพครับขยับรถให้นิดนึงครับ ถ้าท่านเดินไปขยับรถแล้วเลี้ยวเข้ามาหวดเลยครับเข้าแท็กเลย เอาเลยเอาเลยไม่ เอออย่างนั้นแหละของแท้ว่ะ เอา ระวังระวังระวัง
อยู่ประการจะใช้งาน
ไหวนิดนึงนะฮะท้ายแท็กติดครับ อ๋อไม่ต้องเอาแล้วพี่เอาแค่นี้ละ ไม่ต้องไปลึกโชว์ตัวหน่อย
ไปสัญญาณได้เลยไปสัญญาณเลย
ไปเลย
เอาพี่จะคุยเองนะ
ยังไงยังไง อ้าว
เอาเลยครับดูเลย
ดูเบอร์นะ ไหล ไหลเข้ามาที่จุด เออเบรกเลย มา ขอแบบเปิดหน้ายางเข้ามาแล้วคาไว้เลย พอแล้วครับไอเส้นเป็ดนะ เออโอเคเข้าไฟครับดูมือเดี๋ยวมองไม่เห็นแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนยังคาอยู่ โอเค พร้อม ใครดับไฟบ้าง โอเค หาไปเลยครับไม่ต้องถอยหลังแล้วครับแหกออก เอาดูมือครับ เอาเลย โอ้ยอย่าหายใจ
เหม็นอะไรกันวะกินควันเหรอ เหม็นกินควันกันเหรอไม่เหม็นเลย
โอ้โห พกแมสมาเองเลย
ทำไมเอ้ากูจะ save ตัวเอง
ดูโรงพยาบาลบ้านแถวได้มีมีโปรรักษามะเร็งปอด
เอาเสร็จแล้ว
เอาไง เซ็งก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ารถ คู่ออฟทำมาเร็วกับช่างพลเตรียมรถครับ
ใส่เกียร์ใช่ไหม
พอดีท้ายเส้นติดแล้วนะครับถ้าปล่อยรถไปอีกจะอัดเข้าไปอีกนะฮะเดี๋ยวขอปล่อยรถคู่ไปก่อนเพื่อจะเคลียร์รถหน้าเส้น หน้าเส้นนะครับไปวนหาที่ให้โฟลว์ก่อนนะฮะตอนนี้มันติด เฮ้ย ขอขอรถตู้เพิ่มหน่อยอยากดูอยากดูอยากดูรถตู้ เอออยากอยากดูรถตู้อ่ะ แป๊บนึงครับให้น้องหายใจครับ น้องไม่ไหวแล้วครับปอดเปิดพังหมดแล้วนะ พร้อม โอเค เดี๋ยว เชฟกับดีแม็กนี่ขอคู่สุดท้ายแล้วเบรกก่อนอย่าเพิ่งเข้ามานะฮะเอาขอเช็คคู่หนึ่ง ขอปล่อยรถเช็คคู่หนึ่งนะฮะจะได้เคลียร์ท้ายเส้นไหมครับ ขอปล่อยรถเช็คคู่หนึ่ง แบงค์เอาไหน เนี่ยอยู่ดีๆไม่ชอบอยากไปรถติดข้างหลัง หัวออกใช่ไหม เอาออกอ่ะ อ๋อ คู่นี้เหรอ อ่ะแล้ว
อะไร
ทางอาร์ตไปขวางแล้วทำไมอ่ะเขาได้คู่อ่ะ อ๋อเอาคู่นี้ งั้นดีดีแม็กกับ ตอนนั้นสองพันยี่สิบป่ะจอดก่อน เดี๋ยวสองคู่นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ช่างพลกับออฟเขาไปเร็วเต็มรถครับ แป๊บนึงโอ้โหจะยกอะไรวะ
ก็ไม่รู้
เปลี่ยนข้อเปลี่ยนเหรอออก
เครื่องสองพันห้ากับสามพัน
สองพันห้าใช่ ฝั่งหนึ่งเปิดหน้ายาง ฝั่งหนึ่งน่าจะเปิดแชมเปียมีสตาร์
เยดโด
เฮ้ยเอาเลยนะเอาเลยได้คู่สูสีโหดูรถดูยังไงก็รู้ว่าสูสี
สมสมศักดิ์ศรีที่สุดคู่นี้
พร้อม โอ้โหแล้วไม่ออกด้วยเร็ว
ไปไปไป
อย่าปล่อยรถเช็คเข้า เบรกไปเบรกไปเบรกไปเลยเบรกไปครับมารถช่างพลครับเอาเข้าหน้าเส้นได้เลยนะครับ service หน้าเส้นได้เลย เตรียมครับเตรียมครับ ดูรถกันก่อน